สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงชื่อเสียงของอาหารไทยแล้วแทบไม่มีอะไรแซงหน้าผัดไทยไปได้เลยนะคะ สำหรับชาวต่างชาติแล้วเนี่ย ถ้าคิดจะมาลองอาหารไทยต้องผ่านผัดไทยไปให้ได้ก่อน เป็นอาหารไทยที่อยู่ในกระแสการพูดถึงของต่างชาติอยู่ตลอดเชียวละค่ะ แต่ก็มีชาวต่างชาติอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ลองไปลองมาแล้วเนี่ยดันไปติดใจจานอื่นซะอย่างนั้น จนถึงขั้นตั้งโพสต์เลยนะคะ โดยแคปชั่นเขาบอกไว้ว่า พวกเราใช้เวลาทั้งหมดพูดถึงผัดไทยอยู่ได้ตั้งนาน ทั้งๆที่เราควรพูดถึงผัดซีอิ๊วต่างหาก ใช่แล้วค่ะ อาหารที่ขโมยใจชาวต่างชาติคนนี้ไป ก็คือเจ้าผัดซีอิ๊วนั่นเอง พอเขาโพสต์ไปก็มีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยค่ะ เป็นพันๆคอมเมนต์เลย บางคนก็มาเห็นด้วย บางคนก็มาบอกว่า ถ้าเป็นอาหารคล้ายๆกันแล้ว เขาชอบอย่างอื่นมากกว่า เราไปแอบดูกันดีกว่าค่ะ ว่าชาวต่างชาติเขาแอบเมาอาหารไทยว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนี่แอบมีใจให้ผัดซีอิ๊วอยู่แล้วแน่ๆ ในที่สุดก็มีใครพูดถึงผัดซีอิ๊วสักที ท่านต่อไปนะคะ แฟนตัวยงของผัดซีอิ๊วอยู่ที่นี่ 100% คนต่อไปก็มาแชร์ไอเดียนะคะ หรือคุณจะทำผัดซีอิ๊วจากเส้นผัดไทยก็ได้นะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ นั่นมันหวานเกินไป ฉันน่ะอยู่ทีมผัดวุ้นเส้น มันถูกประเมินค่าต่ำเกินไปนะ คนต่อไปก็ชอบผัดวุ้นเส้นเหมือนกันค่ะ พร้อมมีอิโมจิรูปหัวใจมาด้วย คนต่อไปก็มาหาพวกนะคะ แต่แล้วผัดขี้เมาล่ะ คนต่อไปก็ปากหวานมาเลยนะคะ ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นไทยเลย คนต่อไปรับบทเด็กหลงทางนะคะ ทีมผัดขี้เมาสะดุดหลงเข้ามาในแชทนี้ คนต่อไปก็อยู่ทีมผัดซีอิ๊วบวกกาแฟเย็นแบบไทยๆค่ะ คนต่อไปก็มาแนะนำเมนูนะคะ ข้าวซอยเป็นสิ่งที่คุณต้องลองนะ ถ้าคุณไปร้านอาหารไทยแถวภาคเหนือ คนต่อไปก็ทีมผัดซีอิ๊วเหมือนกันนะคะ นั่นคือหนึ่งในเมนูโปรดของฉันเลย ฉันกินมันทุกครั้งโดยไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะ แต่ถ้าอยากอร่อยขึ้นอีก ให้สั่งแบบเผ็ดมากๆ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้ามันเย็นแล้วก็ พี่ชาย คนต่อไปนะคะ ใช่แล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อกระทู้นี้เลยนะ แต่ก็ไม่ใช่ร้านอาหารไทยทุกร้านที่จะเสิร์ฟเมนูนี้อร่อย ฉันผิดหวังทุกครั้งเลย ไอเมนูนี้ที่เขาว่าก็ไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงผัดไทยหรือว่าผัดซีอิ๊วนะคะ คนต่อไปเขาก็มาเชียร์ผัดวุ้นเส้นค่ะ คนต่อไปก็เป็นผัดวุ้นเส้น lover มาตามหาพวกนะคะ มีทีมผัดวุ้นเส้นรวมตัวกันอยู่แถวนี้ไหม แต่ผัดซีอิ๊วก็ตามมาติดๆเป็นอันดับ2นะ คนต่อไปนะคะ ฉันเห็นด้วยกับโพสต์นี้ 100% เมื่อคืนฉันก็เพิ่งกินไปจานนึง แล้วตอนนี้ก็มานั่งรำลึกถึงความยอดเยี่ยมของมันเชียวละ คนนี้เป็นทีมผัดไทยมาแก้ตัวให้นะคะ ถ้าผัดไทยรสชาติให้ 10 คะแนน ฉันก็ให้ผัดซีอิ๊วแค่ 5 คะแนน คอมเมนต์ต่อไป ในที่สุดก็มีคนเข้าใจสักที ฉันโดนเจ้าเส้นใหญ่นั้นตกเขาให้แล้ว ท่านต่อไปนะคะ ร้านอาหารไทยที่ฉันชอบเขาเอาเส้นใหญ่มาทำผัดไทย อร่อยสุดๆไปเลย คอมเมนต์ต่อไป ใช่ ตั้งแต่วันที่ฉันได้สูตรผัดซีอิ๊วมา ฉันก็กินแต่ผัดซีอิ๊วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลย คนต่อไปนะคะ ฉันชอบคอมเมนต์ของคุณมากๆเลย มันเป็นอาหารโปรดของฉันเลยนะ เวลาที่ฉันไปลองอาหารไทยจากร้านใหม่ๆ คนต่อไป โอ้ใช่เลย มันเป็นอาหารจานแรกที่สั่งแล้ววางใจได้เลย คนต่อไปก็มาฉีกเลยนะคะ ผมให้ข้าวขาหมูนะ ถ้าคุณพูดถึงอาหารไทยที่วางใจได้ คนต่อไป ฉันก็ชอบผัดซีอิ๊วเหมือนกันนะ แต่มันก็แตกต่างกันบ้าง เวลาสั่งจากร้านอาหารดีๆ หรือว่าสั่งจากร้านอาหารธรรมดาธรรมดา คอมเมนต์ต่อไป ฟังดูดีขึ้นนะ แต่ผัดไทยมันทำยากกว่า ก็เลยดูน่าเชื่อถือมากกว่า มันเกี่ยวกันไหมล่ะคะเนี่ย คนต่อไปเขาก็บอกว่า ฉันเลือกผัดซีอิ๊วเสมอแหละ คอมเมนต์ต่อไปก็มาข่มทั้งผัดซีอิ๊วทั้งผัดไทยเลยนะคะ ขอโทษนะ แต่ผัดขี้เมาชนะทั้งสองอย่างนั่นแหละ คนต่อไปก็มาเห็นด้วยกับโพสต์นะคะ ใช่ มันดีกว่าเยอะเลย และรสชาติก็ดีกว่าด้วย เมนูโปรดของฉันก็คือผัดซีอิ๊วเนื้อจากร้านอุบลคิทเช่น ถ้าฉันได้ไปเมืองเดลาแวร์อีกครั้งแล้วก็ ฉันจะเลือกทานอาหารจากที่นี่เป็นอันดับแรกเลย ร้านอุบลคิทเช่นเนี่ยเป็นร้านอาหารไทยที่รัฐเดลาแวร์ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คนต่อไปเขาก็บอกว่านี่มันเรื่องจริงเลยนะ วันก่อนเขาก็กินผัดซีอิ๊วมา แล้วก็โดนตกเขาอย่างจังเลย ผัดขี้เมาก็เจ๋งเหมือนกันนะ คนต่อไปไม่รู้หลงมาในโพสต์นี้ได้ยังไงนะคะ อาหารไทยเนี่ยมันสำหรับชาวไทยไม่ใช่ชาวผิวขาว ใส่น้ำปลาก็เยอะ น้ำตาลนิดเดียว นี่ก็ไม่รู้จะเชื่อใครเลยนะคะ คนก่อนหน้าบอกหวาน แต่คนนี้บอกเค็มซะอย่างนั้น คนต่อไปแน่นอนว่าผัดวุ้นเส้นคือฮีโร่ตัวจริง คนต่อไปก็มาซะโอเวอร์เลยนะคะ แน่นอนว่าในชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าผัดวุ้นเส้นระดับ A บวก คอมเมนต์ต่อไป กินผัดขี้เมามาหลายวันแล้ว คอมเมนต์ต่อไป นี่ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมผัดไทยนั้นถึงได้ดูยิ่งใหญ่นัก เพราะว่าผัดซีอิ๊วน่ะเป็นลูกสาวฉันเอง โอ้โห รักมากถึงขนาดรับผัดซีอิ๊วเป็นลูกสาวเลยเหรอคะ คนต่อไปก็มาน้อยใจแทนผัดซีอิ๊วนะคะ ผู้คนน่ะชอบมองข้ามมันไป เหมือนกับมันไม่ใช่อาหารไทยที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่างนั้นแหละ คนต่อไปเขาก็บอกว่า ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน บางอย่างในบะหมี่เส้นแบนๆเหล่านี้มันทำให้มีรสชาติดีกว่าอย่างอื่นเลยนะ ตอนนี้ฉันคิดถึงมันจริงๆและต้องตามหามันให้ได้เลยนะในสัปดาห์นี้ คอมเมนต์ต่อไป ฉันกินสัปดาห์ละ2 ครั้งเลยนะ เวลาที่อยากกินน่ะ คอมเมนต์ต่อไป เดือนที่แล้วฉันสั่งมากินตั้ง3 ครั้งเลยนะ ฉันคิดว่ามันจะเป็นเมนูเดลิเวอรี่จานโปรดจานใหม่ของฉันเลยแหละ คอมเมนต์ต่อไปเหมือนจะเก็บกดแทนผัดซีอิ๊วนะคะ ในที่สุดก็มีตัวแทนออกมาพูดเรื่องนี้แล้ว ท่านต่อไปนะคะ ฉันกินสลับสับเปลี่ยนกันระหว่างผัดไทยกับผัดซีอิ๊ว แต่เหมือนผัดซีอิ๊วจะถูกใจฉันมากกว่า ฉันนอกใจเจ้าพวกนี้ไม่ได้เลย คนต่อไปก็ปากหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ถ้าฉันจะต้องย้ายบ้าน ฉันจะตรวจสอบ Google Map ก่อน เพื่อจะย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆร้านอาหารไทย เป็นยังไงกันบ้างคะกับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ งานนี้บงลงน้องผัดซีอิ๊วเต็มๆเลยค่ะ ส่วนรองอันดับ1ได้แก่น้องผัดวุ้นเส้น และรองอันดับ2ได้แก่น้องผัดขี้เมาค่ะ แล้วพี่ๆคนไทยคิดว่าน้องผัดซีอิ๊วควรค่าแก่การมงลงไหมคะ คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะ ก่อนจะปิดคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า